ครับมื้อนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับที่งานแอดเทวดานะครับผมมาจากเพจแอดเทวดาเลยนะครับผม เพิ่นลงไว้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เพิ่นบอกเพิ่นรายงานผลสรุปของเมื่อวานนำนะครับ ของวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบ เจ็ดนะครับเมื่อวานมื้อนี้ยี่สิบแปดครับ เมื่อวานนี้เพิ่นไปจุดสองบั้งครับบ้านหนองกรุงใหญ่ บั้งที่หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนบ่ผ่านนะครับผม แล้วก็จุดอยู่หม่องเดียวกันนะครับบ้านหนองกรุงใหญ่อำเภอกรุงศรีนะครับสี่ร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับผ่านบังบ่ผ่านบังนะครับสำหรับมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับออกทำการจุดเก้าบั้งนะครับผมให้พี่ให้น้องจับตาดูให้ดีครับเก้าบั้งนะครับวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีดังนี้นะครับผมเทศบาลหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทอหาสามบั้งนะครับผม มือน้ำขี้กระลืนครับเทพปลาแดกนะครับผมเฮ้อเฮ้อเทพปลาแดกเลยนะครับผมบ้างบ้านที่สองบ้านฝ้าหยาดครับอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับทอหาสองบั้งครับ ชลิเป่าบวก ยังเกาะ ดอมกระปอมครับ <laughs> ดอมกระปอมดับนะครับผมอ่ะ ไปรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม อำเภอ มหาชนะชัยนะครับเทศบาลฝ่ายหยาดนะครับผมชลิเป่าบวกดอมกระปอมดับนะครับผมอ่ะบ้านที่ อีกบ้านนึงครับบ้านแฮนะครับอำเภอเสลภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดทอหาสองบั้งครับ ในน้ำเบนน้ำชัยนะครับบ้านอีกบ้านหนึ่งบ้านดอนกลอยนะครับผมอำเภอหนองฮีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทอหานะครับบังที่หนึ่งหนึ่งบังนะครับผม ขึ้นในนามของด่านฝ่านะครับ อีกบ้านหนึ่งบ้านหน้าหม้อมานะครับอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมทอหาครับ หนึ่งบังครับในนามน้องดิวเทวดานะครับผม นำเรียนกับพีกับน้อง เป็นบั้งไฟชุดใหม่ครับขี่เกียร์ตาพระอาทิตย์ทั้งเก่าบังนะครับผมความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฝากให้ กับโชคกับหมานนะครับมือนี้ผลงานสิเป็นจังไดรูปลักษณ์ออกมาแบบใดนั่นโปรดติดตามครับคุณทำได้ไหมครับนะฮะสำหรับแอดเทวดานะครับลุงหลอดก็เป็นแฟนคลับอยู่นะครับช่องข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับผม อันลุงหลอดกะ เห็นข้อมูลน่าสนใจก็เลยนำมาฝากพี่ตอนน้องนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับหากว่าข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับผมเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานแอดเทวดารับรองหวานจะเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ